จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อแฟนหนุ่มของคุณที่หายตัวไป ปรากฏตัวขึ้นอีกทีในร่างหนุ่มอ้ออสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับสปอยเถอะวันนี้แอดจะหยิบยกภาพยนตร์เกาหลีแนวโรแมนติกแฟนตาซีมาฝากทุกๆท่าน กับเรื่องที่มีชื่อว่า Cafe Midnight สำหรับท่านใดที่อยากรับชมภาพยนตร์แบบเต็มเรื่อง ก็สามารถไปรับชมได้ที่แอปไอชีอีนะคะ เป็นเรื่องราวของตำรวจสาวที่ชื่อว่ากงยุน เธอนั้นกำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าแทยองในอีกไม่ช้านี้ แต่แล้วพอถึงวันงานจริงๆ แทยองพระเอกของเรากลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน กงยุนพยายามออกตามหาเขาทั้งที่ยังใส่ชุดเจ้าสาวอยู่ และเธอก็ได้มาเจอเข้ากับคาเฟ่แห่งหนึ่ง เป็นคาเฟ่ที่เขาว่ากันว่ามีเรื่องราวอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้ และเรื่องราวที่ว่านั้นจะเป็นอะไร และสุดท้ายแล้ว กงยุนจะตามหาว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพระเอกเจอหรือไม่ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หนังได้เล่าย้อนกลับไปหนึ่งวันก่อนจะมีงานแต่งเกิดขึ้น กงยุนตำรวจสาวผู้มากความสามารถ ถูกมอบหมายให้มาตรวจดูความเรียบร้อยในหมู่บ้านกับรุ่นพี่อย่างจองมิน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังดูอะไรอยู่เพลินๆ สายตาของกงยุนก็พลันเหลือบไปเห็นแก๊งเด็กเปรตกระจอกหนึ่งกำลังรุมรังแกอึนซอเด็กข้างบ้านพระเอก สาเหตุเพราะเธอเข้ามาปกป้องเหยื่อที่พวกตนกำลังหาเรื่องอยู่ จังหวะที่อึนซอกำลังจะโดนไอ้พวกเด็กเวรเล่นงาน พระเอกของเราก็โผล่มาขัดขวาง และพยายามจะเล่นงานเด็กพวกนั้นแทนอึนซอ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ลงไม้ลงมือ กงยุนก็วิ่งปรีเข้ามาสกัดดาวรุ่งอย่างเท่ ก่อนจะออกปากเตือนพระเอกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ควรแสดงท่าทีอย่างกับนักเลงให้เด็กเห็น พระเอกที่ได้ฟังไม่โต้เถียงอะไรอีกฝ่ายแม้แต่คำเดียว แฟนสาวพูดอะไรก็เอออห่อหมกยิ้มรับไปหมด แตกต่างจากคุณตำรวจสาวของเราอย่างลิบลับ รายนั้นได้ฉายาว่าเป็นยายแม่มดขี้หัวร้อน ชอบสร้างศัตรูไปทั่วทีปขนาดหัวหน้าส่วนออกปากทักท้วงแล้วว่าเพลาๆลงบ้างเหอะ แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่สน ทั้งยังยืนเถียงหัวหน้าเปาเปาว่าตัวเองแค่ทำตามหน้าที่ ทำเอาหัวหน้าส่วนที่ได้ฟังถึงกับถอนหายใจรัวๆ หมดคำจะพูดกับเจ้าเด็กอวดดีนี่ชะมัดญาติ ตกบ่ายของวันนั้น พระเอกและกงยุนพากันมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่สตูแห่งหนึ่ง โดยมีรุ่นพี่จองมินคอยกำกับดูแลทุกอย่างให้ ตั้งแต่เลือกชุดแต่งงานให้คู่บ่าวสาว ไปจนถึงเลือกภาพถ่ายพรีเวดดิ้งยันสถานที่จัดงานแต่ง พอจัดการเตรียมงานในส่วนนี้สรรพเสร็จ ช่วงเย็นๆ ก็เกณฑ์คนมาเฮฮาปาร์ตี้ที่ร้านอาหารพระเอกต่อ คืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่แล้วพอถึงวันงานแต่ง จู่ๆ กงยุนกลับได้รับแจ้งว่าพระเอกหายตัวไปอย่างกระทันหัน เธอพยายามโทรติดต่อหาเขาแต่โทรยังไงก็ไม่ติด เลยขอให้เพื่อนไปเช็คดูรายงานอุบัติเหตุเมื่อคืนให้หน่อย พอเพื่อนดูแล้วก็ผลปรากฏว่า ไม่มีข่าวหรือรายงานอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเขาเลย นั่นเลยทำให้ผู้คนที่มาร่วมงานต่างเกิดความสงสัย ว่าพระเอกคิดจะชิ่งงานแต่งตัวเองหรือเปล่านะทางฝั่งของกงยุนเธอไม่เชื่อว่าพระเอกจะผิดคำพูด แต่เพื่อความแน่ใจ เธอเลยลองไปดูเขาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง พอไปถึงก็พบว่าภายในห้องเงียบงันผิดหูผิดตา ส่วนของทุกอย่างในบ้านถูกจัดวางอยู่อย่างเป็นระเบียบเป๊ะ ราวกับว่าไม่เคยถูกใช้งานเลย เตียงนอนของพระเอกเองที่เขาเคยใช้อยู่เป็นประจำ ก็ไม่มีแม้แต่รอยยับยุยี่หรือร่องรอยการใช้ จังหวะนั้นความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นมาในใจกงยุนทันที เธอพยายามติดต่อหาพระเอกอยู่เรื่อยๆ ทั้งโทรและส่งข้อความไปเป็นร้อยๆข้อความ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะตอบกลับมาเลย ทำให้กงยุนในวินาทีนั้นเริ่มจะหมดหวังเข้าไปอยู่รอมร่อ แต่แล้วทันใดนั้น รุ่นพี่จองมินก็โทรมาแจ้งเบาะแสพระเอกกับเธอ บอกว่าจุดสุดท้ายที่พระเอกหายตัวไป คือตรงทางสี่แยกในหมู่บ้าน ตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ เธอลองไปตรวจสอบดูหน่อยกงยุน พอกงยุนทราบเรื่องแล้วก็ไม่รีรอ รีบตรงไปยังพิกัดที่อีกฝ่ายบอกทันที และในจังหวะนั้นเอง เธอก็ไปสะดุดตาเข้ากับแผ่นกระดาษอะไรบางอย่างที่ตกอยู่ข้างทาง เธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความสงสัย ก่อนจะพบว่ามันคือแผนที่ปริศนาที่นำไปสู่อะไรบางอย่าง ในขณะที่เธอกำลังจ้องมองดูกระดาษแผ่นดังกล่าวอยู่ จู่ๆสัญญาณมือถือพระเอกที่ถูกติดตั้งไว้ในแอปคู่รักมันก็เด้งขึ้น พอกงยุนลองตรวจสอบดูแล้วก็พบว่าพิกัดที่ขึ้นในมือถือ เป็นจุดเดียวกันกับที่อยู่บนแผนที่ในกระดาษที่เธอเจอ เธอจึงรีบแว้นมอไซค์ตรงไปที่นั่นอย่างมีความหวัง จนได้ไปเจอเข้ากับคาเฟ่แห่งหนึ่งบนภูเขา ถ้ามองเผินๆ ภายนอกร้านอาจจะดูหน้าตาธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่พอเข้าไปสำรวจด้านในกลับดูลึกลับพิกล เจ้าของร้านเองก็พูดจาดูแปลกๆ กงยุนถามคำถามอะไรเกี่ยวกับพระเอกไปก็ไม่ได้คำตอบที่แน่ชัด อีกฝ่ายมัวแต่พูดคลุมเครืออยู่อย่างนั้นจนกงยุนชักจะหงุดหงิด วินาทีที่ความอดทนของเธอกำลังจะหมดลง ทันใดนั้น ใครบางคนก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเธอ พอเธอหันไปดูก็พบว่าเขาคนนั้นคือพระเอก แต่เป็นพระเอกในร่างพีเสดิร์ดวัย ยี่สิบห้า ปี ที่จดจำเธอผู้เป็นว่าที่ภรรยาไม่ได้เลยสักกะนิด กงยุนบ่นพึมพำในใจว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ก่อนจะรบเร้าขอให้พระเอกที่อยู่ตรงหน้า ออกไปเคลียร์ปัญหาอายุอายะกับเธอข้างนอกร้าน ซึ่งพระเอกก็ยอมทำตามที่เธอร้องขอแล้วก็ล่วงหน้าออกไปก่อน แต่พอกงยุนเดินตามออกไปปุ๊บ เอ้า กลับไม่เจอตัวเขาซะงั้นอะไรฟระ นั่นเลยทำให้เธอหัวร้อนเป็นอย่างมาก และเข้าใจว่าพระเอกกับคนที่นี่เป็นมิตรจี้
พวกนี้ต้องรวมหัวกันต้มตุ๋นกรูแน่ๆเลย เดี๋ยวแม่จะจับส่งโรงพักซะให้เข็ด
เพราะว่าแล้วแม่ตำรวจสาวของเราก็ไล่เก็บหลักฐานรวมถึงลายนิ้วมือเจ้าของร้านไป ก่อนจะกลับก็หันไปบอกลูกค้าในร้านย้ำอีกหนึ่งกลุ่มว่าเลิกเล่นละครตบตาเธอได้แล้วเธอไม่เชื่อหรอก พรุ่งนี้ฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งพร้อมกับหมายศาล พวกคุณรอรับแรงกระแทกได้เลย และเธอก็เดินหน้าบูดสวนทางออกไปกับคุณยายท่านหนึ่ง ระหว่างนั้นพระเอกที่รออยู่ข้างนอกในอีกห้วงเวลาหนึ่ง สังเกตว่ากงยุนไม่ออกมาเจอเขาสักกะที เขาก็เลยเดินกลับเข้ามาในร้านและถามเจ้าของร้าน ถึงได้รู้ว่าเธอน่ะหนีกลับบ้านไปแล้ว เช้าวันต่อมา รุ่นพี่จองมินวิ่งมาบอกกงยุนว่าผลลายนิ้วมือออกแล้วนะ เขาบอกว่ารอยหนึ่งเป็นของพระเอกจริงๆ ส่วนอีกรอยระบุตัวตนไม่ได้เพราะจางเกินไป กงยุนได้ยินดังนั้นก็โคตรจะเหลือเชื่อ เธอเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยความสับสนว่า เมื่อคืน เธอเจอพระเอกที่คาเฟ่แห่งหนึ่งบนภูเขา แต่ยังไม่ทันได้เคลียร์ใจกันเขาก็หนีไปซะก่อน เพื่อนๆรู้แบบนั้นแล้วก็ยอมไม่ได้ รบเร้าขอให้กงยุนพาไปเจอพระเอกที่คาเฟ่ดังกล่าวหน่อย ถ้าว่าพอไปถึงที่นั่นเธอก็ต้องช็อก เมื่อพบว่าทางเข้าคาเฟ่แห่งนั้นมันได้หายไป กลายเป็นเพียงพื้นที่ที่รกร้างซะอย่างนั้น เล่นเอากงยุนที่ได้เห็นถึงกับแข้งขาอ่อนแรงเลยทีเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมั่นใจว่าเมื่อคืนตรงนี้มีคาเฟ่จริงๆนะ กงยุนบ่นไปด้วยพลางสวดมนต์ภาวนาไปด้วย เพื่อนๆเห็นสีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เลยไล่ให้เธอกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน แต่แม่ตำรวจสาวของเราก็ดื้อรั้นไม่ยอมฟัง ขับสกูตเตอร์คู่ใจไปตระเวนหาเบาะแสพระเอกต่ออีกไม่พัก จนมาเจอเข้ากับแก๊งเดอะแรปเปอร์สามหน่อที่ร้านสะดวกซื้อกงยุนนึกขึ้นได้ว่าเด็กพวกนี้รู้จักกับพระเอกนี่หว่า เธอก็เลยลากพวกเขามาเค้นถามเรื่องพระเอกรัวๆ ซึ่งน้องซอกแทนหนึ่งในแก๊งนั้นก็บอกว่าเมื่อคืน เขาเห็นพระเอกถือขวดแชมเปญตรงไปยังบ้านแม่กงยุนที่เป็นร่างทรง ไม่แน่นะครับรุ่นพี่ แม่ของพี่อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ลักพาตัวพี่แทยองไปก็เป็นได้ กงยุนได้ยินดังนั้นจึงรีบขอเบอร์ติดต่อเด็กๆไว้ บอกว่าถ้ามีข่าวคราวของพระเอกอีกก็โทรติดต่อมา จากนั้นเธอก็ตรงไปยังสำนักทรงของผู้เป็นแม่ และยืนชั่งใจอยู่หน้าประตูครู่หนึ่งว่าจะเข้าไปดีไหม ก่อนหน้านี้เพิ่งจะวีนใส่แม่ไปซะด้วยสิ แต่ไม่ลองก็ไม่รู้แหละ เพราะงั้นกงยุนจึงรวบรวมความกล้าเข้าไปเจอแม่ และแกล้งๆถามแม่ว่าพระเอกได้มาที่นี่ไหม ผู้เป็นแม่พูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าไม่นะ ก่อนจะเยาะเย้ยลูกสาวตัวดีว่าทำไมล่ะ สืบหาคนด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ผลหรือไง ถึงได้วิ่งโล่มาขอความช่วยเหลือจากคนลวงโลกอย่างฉัน พอพูดจบก็สะบัดบ๊อบหนีลูกอย่างไม่ใยดี กงยุนเห็นท่าทีนั่นก็ตีความไปว่าแม่คงโกรธ ที่วันก่อนไม่ได้เชิญเธอไปร่วมงานแต่งด้วย ผู้เป็นแม่แย้งขึ้นมาว่าเธอไม่ได้อยากจะไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วจ้า และแม่ก็พูดย้ำกับกงยุนว่าชะตาของเธอน่ะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานถึงสองครั้งสองครานะ รอบแรกล่มไปแล้วเรียบร้อย แต่รอบสองจะแต่งได้ก็ต่อเมื่ออะไรๆคลี่คลายลง กงยุนไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่พูดแม้แต่นิด จึงรีบๆจบบทสนทนาและเข้าเรื่องของพระเอก เธอยื่นรูปพระเอกให้แม่ดูและขอให้ใช้พลังจิตช่วยตามหาพระเอกให้หน่อย ผู้เป็นแม่รับรูปมาและทำท่าทีลีลาตะตอนยอน ไม่ยอมจัดการสิ่งที่ร้องขอให้ซักกะที นั่นเลยทำให้กงยุนรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก พานคิดไปไกลว่าแม่คอยแต่ขัดขวางเธอไปซักทุกเรื่อง สมัยเรียนก็รอบหนึ่ง พอมาตอนที่เธอสอบเป็นนายสิบทหารเรือได้ แม่ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้เธอเป็นอีก จนเธอนั้นทนความกดดันไม่ไหวต้องลาออกในที่สุด แม่ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร หนูไม่เข้าใจแม่เลยสักนิด ผู้เป็นแม่กล่าวอ้างอย่างกล้ำกลืนว่า เป็นเพราะดวงของกงยุนไม่สมพงกับน้ำ เธอถึงต้องทำเรื่องแบบนั้น กงยุนไม่เชื่อในสิ่งที่แม่พูดจึงรีบปลีกตัวออกไป และก็ได้มาเจอเข้ากับอึนซอเด็กข้างบ้านพระเอก ที่ในตอนนี้ร่างกายมีแต่รอยฟกช้ำเต็มไปหมด พอกงยุนเห็นดังนั้นแล้วก็เหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงเข้าไปตักเตือนอึนซอด้วยความหวังดี ว่าการมีเรื่องชกต่อยกับพวกเด็กเปรตนั่นไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ทว่าอึนซอกลับไม่ฟังเหตุผล บอกว่าตนเองคือผู้ถูกกระทำทำไมต้องยอมด้วย กงยุนเลยบอกไปว่าเดี๋ยวพอโตขึ้น อึนซอจะเข้าใจในสิ่งที่เธอพร่ำสอนเอง ตกดึกในคืนนั้น กงยุนตัดสินใจมาพิสูจน์ตรงทางเข้าคาเฟ่อีกรอบ และก็เป็นไปตามคาด คาเฟ่ลึกลับนั่นได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธออีกครั้ง เธอจึงเดินดุ่มๆเข้าไปในนั้นอย่างหาญกล้า และก็ได้มาเจอเข้ากับพระเอก ที่กำลังยกขนมหวานมาเสิร์ฟเธอที่โต๊ะด้วยมือที่สั่นเทา ระหว่างนั้น กงยุนสังเกตเห็นว่ารอยแผลเป็นจากตอนฝึกทหารตรงข้อมือเขาหายไป ด้วยความตกใจเธอเลยอุทานออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกที่อยู่ตรงหน้าจึงเฉลยให้เธอฟังเป็นฉากๆว่าตนเองนะมาจากปี สองพันสิบหก หรือว่าเมื่อ หก ปีก่อน ส่วนสถานที่แห่งนี้คือคาเฟ่ที่อยู่เหนือกาลเวลา จะเปิดให้บริการเฉพาะตอนเที่ยงคืนเท่านั้น ตอนแรกที่ได้ฟัง กงยุนยังไม่ปักใจเชื่อพระเอกเลยสักนิด และคิดว่าเขาว่าน่าจะหลอนไปเองแหละ แต่พอเธอได้ลองเดินสำรวจดูรอบๆร้านแล้วก็สังเกตว่า ลูกค้าที่มาใช้บริการแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป ทั้งในเรื่องการสื่อสารแล้วก็การแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ บางคนบอกกงยุนว่ามาจากยุคสงครามโลกนู่นเลย บางก็บอกว่ามาจากยุคสี่ซาห้าสิบปีก่อน ในตอนนั้นแหละ กงยุนถึงได้เชื่ออย่างสนิทใจว่าที่แห่งนี้ เป็นคาเฟ่เหนือกาลเวลาที่เปิดให้คนทุกช่วงเวลามาใช้บริการจริงๆ และพระเอกที่อยู่ตรงหน้าเธอก็มาจากปี สองพันสิบหก จริงๆ ไม่ใช่เล่น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่เนี่ย ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย ในขณะที่กงยุนพยายามจับต้นชนปลายเรื่องทั้งหมด พระเอกในห้วงอดีตก็เข้ามาพูดคุยกับเธอ พร้อมกับขอโทษที่เขาในอีกหกปีข้างหน้าหนีงานแต่งเธอไป กงยุนถามพระเอกในห้วงอดีตคืนกลับไปว่า เขาพอจะรู้ไหม ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาทำแบบนี้ในอีกหกปีให้หลัง พระเอกสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นก็เป็นได้ แต่จะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนั้น เขาในห้วงอดีตจะต้องรู้ก่อน ว่าความสัมพันธ์ระหว่างกงยุนกับเขาในอีกหกปีข้างหน้าเป็นยังไง และเขาก็ถามกงยุนคืนกลับไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มว่า เธอเจอเขาในอนาคตได้ยังไงเอ่ย กงยุนก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อสามปีก่อน เธอน่ะกำลังออกมาตรวจตราดูความเรียบร้อยภายในเมือง แล้วก็บังเอิญไปเจอเข้ากับพระเอกคนปัจจุบัน กำลังเดินโซเซไร้สติอยู่กลางถนน ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือเขา แต่กลับถูกเขาปฏิเสธอย่างไม่ใยดีซะงั้น เธอจึงแก้เผ็ดเขาด้วยการจับใส่กุญแจมือแม่มเลย และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน แล้วถ้าถามว่าทั้งคู่ไปรักกันได้ยังไง ก็คงต้องบอกว่าเป็นเพราะรุ่นพี่จองมินล้วนๆ เพราะเขาคอยเป็นพ่อสื่อพ่อชักทำให้ทั้งคู่ได้มาพบกันอีกครั้งที่ร้านอาหารของพระเอก วันนั้นพระเอกเห็นว่าไหนๆก็มาเจอกันอีกรอบแล้ว เขาก็เลยถือโอกาสนั้นทำพาสต้ารสพิเศษมัดใจกงยุนซะเลย ตามต่อๆมาด้วยการแต่งเพลงรักและดีดกีตาร์ให้กงยุนฟัง ในตอนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เรียกได้ว่าหวานแหววแบบขั้นสุด ถึงชนิดที่ว่าพวกเขาคิดจะแต่งงานกันเลยทีเดียว แต่แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่กงยุนเกิดงี่เง่าเอาแต่ใจทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ กงยุนเลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ พระเอกคนปัจจุบันถึงหมดความอดทนและตัดสินใจหนีไปจากเธอ ทันทีที่กงยุนพูดประโยคนี้จบ คุณยายคนเมื่อวานก็ปรากฏตัวขึ้น กงยุนเห็นดังนั้นแล้วก็รู้สึกถูกชะตามาก จึงเข้าไปพูดคุยกับคุณยายแล้วก็ได้รู้ว่า สาเหตุที่เธอมาที่นี่เพราะมาตามหาพี่ชายที่หายไป เมื่อ แปดสิบ ปีก่อน พี่ชายของเธอเคยไปอยู่ในค่ายกักกันของประเทศทางเหนือ ซึ่งเป็นค่ายเดียวกันกับที่เจ้าของร้าน เคยไปแฝงตัวอยู่สมัยมีสงครามโลกนั่นเอง ยิ่งกงยุนได้ฟังที่คุณยายเล่า เธอก็ยิ่งสับสนปนเปเข้าไปใหญ่ เลยคิดที่จะสละเรือและกลับไปตั้งหลักก่อน แต่ก็ถูกพระเอกในห้วงอดีตรั้งไว้ด้วยคำถามที่ว่า เธอได้เจอฮยอนซูบ้างไหม กงยุนได้ยินดังนั้นก็ยืนงงว่าฮยอนซูคือใครฟ้า ก่อนจะมาตรัสรู้ทีหลังหลังไปเจอเธอ เป็นอันว่าเธอคือมือกลองวงที่พระเอกเคยจะเดบิวต์ด้วยเมื่อสามปีก่อน แต่ว่าตอนนั้นพระเอกเกิด panic ขึ้นมากระทันหันระหว่างทำการแสดง นั่นจึงเป็นเหตุทำให้วงพวกเขาล่มตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม พอกงยุนได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอก็เข้าใจเลยทันที ว่าทำไมเมื่อสามปีก่อน พระเอกถึงมีท่าทีกระอักกระอ่วนตอนเจอกันครั้งแรก กงยุนเอ่ยปากถามฮยอนซูต่อว่า ช่วงนี้เธอได้ข่าวคราวของพระเอกบ้างไหมฮยอนซูส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้เจอเลย แต่เหมือนจะเคยเห็นเขาเล่นดนตรีลงโซเชียลอยู่พักหนึ่ง เมื่อกงยุนได้เบาะแสพระเอกเพิ่มเติมมาแล้วก็รีบกลับไปที่บ้าน พร้อมกับเปิดดูคลิปเล่นดนตรีที่เขาอัดเก็บไว้ในโน้ตบุ๊ก พอนั่งดูไปดูมาได้สักพัก จู่ๆแม่เธอโผล่มาจากไหนไม่รู้ มาอยู่ในคลิปกับพระเอกหน้าตาเฉยเลย
อ้าว แม่กรูรู้จักไอ้หมอนี่ได้ยังไงฟระ แล้วกดเป็นแฟนตัวยงช่องเขาซะด้วยนั่นนั่น
พอสิ้นเสียงคำสงสัย กงยุนก็รีบสับตีนแตกหวังจะไปถามเรื่องนี้กับแม่ให้แน่ชัด แต่ระหว่างนั้นดันได้เบาะแสพระเอกเพิ่มจากแก๊งเดอะแรปเปอร์อีก น้องแว่นหนึ่งในแก๊งบอกว่าคืนวันที่เกิดเรื่อง เขาเห็นรุ่นพี่จองมินแอบนัดพระเอกไปคุยอะไรบางอย่างนอกรอบตอนดึก หน้าตาพวกเขาดูจริงจังมากเลยครับพี่ ไม่รู้คุยเรื่องอะไรกัน พอกงยุนได้ยินแบบนั้นก็พลันเข้าใจผิด คิดว่ารุ่นพี่จองมินคือคนที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของพระเอก ด้วยความโมโหโทสะ เธอจึงเข้าไปต่อว่าเขาว่าเป็นตัวขัดขวางความสุขเธอเหมือนกับแม่ ทั้งๆที่ความจริงเขา support เธอกับพระเอกทุกอย่างแท้ๆ ส่วนคืนนั้นนะที่เขาเรียกพระเอกออกมาพบยามวิกาล เพียงแค่จะมอบแชมเปญเพื่อให้เขาเอาไปทำคะแนนกับแม่กงยุนก็เท่านั้น เมื่อกงยุนรู้ความจริงทั้งหมดเธอก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เธอถามรุ่นพี่จองมินว่าทำไมไม่บอกกันดีๆ ว่าคืนนั้นนัดเจอกับพระเอกเพราะแค่เรื่องแชมเปญ รุ่นพี่ก็บอกว่าขืนเขาเล่าให้กงยุนฟัง มีหวังเธอเกรงใจไม่ยอมรับความหวังดีจากเขาแน่ ฟังฉันนะกงยุน ฉันโคตรดีใจกับพวกเธอสองคนเลยเว้ย พวกเธอเป็นคนรู้จักฉันทั้งคู่นะ ฉันเลยอยากทำอะไรออกมาให้มันดีที่สุด และรุ่นพี่จองมินก็ร้องไห้งึกๆลั่นหมู่บ้าน ไม่เกรงอกเกรงใจเครื่องแบบเต็มยศที่ตัวเองใส่เอาซะเลย
ไม่น่าวีนเลยกรูลำบากต้องมาปลอบมาโออีก
หลังจากเรื่องวุ่นๆทางนี้จบสิ้นลง กงยุนก็แบกสังขารตัวเองไปพบแม่ที่สำนักทรง และเปิดใจถามแม่ไปตรงๆว่ามีเรื่องพระเอกปิดบังอยู่หรือเปล่า ผู้เป็นแม่นั่งชั่งใจตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเปิดคลิปที่เธอคุยกับพระเอกหลังลงไลฟ์ให้ลูกดู มันเป็นคลิปที่พระเอกระบายความอึดอัดมากมายเกี่ยวกับเรื่องดนตรีออกมาทว่ากงยุนที่นั่งฟังอยู่ด้านตีความไปผิดๆ คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้พระเอกเลิกเล่นดนตรีและอยากจบชีวิตลง เธอเลยเอาแต่นั่งโทษว่าตัวเองผิดอยู่อย่างนั้นทั้งคืนระหว่างนั้นรุ่นพี่จองมินก็โทรมาบอกเธออีกว่าอึนซอเด็กข้างบ้านพระเอกหายตัวไป ป่านชะนี้ยังหาตัวไม่พบ นั่นเลยทำให้กงยุนยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก คืนนั้นราวๆเที่ยงคืนเศษ เธอตัดสินใจหนีทุกปัญหาและไปสิงอยู่ที่คาเฟ่บนภูเขา เธอระบายความอึดอัดในใจให้เจ้าของร้านฟังมากมาย ทั้งเรื่องที่ตัวเองละเลยไม่ใส่ใจคนรอบข้างอย่างอึนซอ รวมถึงตัดพ้อเรื่องพระเอกและเรื่องแม่ ระหว่างนั้นใครบางคนก็ปรากฏตัวขึ้นภายใต้แสงสว่าง เธอคนนั้นเดินเข้ามาหากงยุนด้วยท่าทีที่สุขุม ก่อนจะเฉลยว่าตัวเองคืออึนซอเด็กที่เคยอยู่ข้างบ้านพระเอก เมื่อกงยุนได้เจออึนซอในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่ เธอก็เอ่ยปากชมอีกฝ่ายไม่หยุดเลยว่าสวยจนแทบจำไม่ได้ ทั้งคู่พูดคุยเรื่องต่างๆในช่วงเวลาตัวเองให้กันและกันฟัง แม้ว่าบางเหตุการณ์จะฟังดูไม่สมเหตุสมผล หรือจับต้นชนปลายไม่ถูกก็เถอะแต่ถึงอย่างนั้นอึนซอก็มีความสุขที่วันนี้ ได้กลับมาเจอคนที่คอยสั่งสอนตัวเองตอนเด็กๆอีกครั้ง ส่วนกงยุนเองก็รู้สึกภูมิใจ ที่ได้เห็นว่าอึนซอมีอนาคตที่สดใส ทั้งคู่พูดคุยสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปครู่ใหญ่ อึนซอจึงขอตัวกลับไปยังช่วงเวลาของตัวเองก่อน เพราะเธอต้องไปเตรียมมื้อเช้าให้ลูกๆ ที่เป็นผลผลิตมาจากเธอกับน้องซอกแทนหนึ่งในสมาชิกแก๊งแรปเปอร์ พอกงยุนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แบบสุดๆไม่คิดไม่ฝันว่าในอนาคตสองคนนี้จะได้ลงเอยกัน ตัดภาพมาทางฝั่งของแม่กงยุน หลังจากเธอใช้พลังจิตออกตามหาพระเอกอยู่พักใหญ่ ในที่สุด เธอก็ได้คำตอบสักทีว่าพระเอกคนปัจจุบันหายไปไหน ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน กงยุนได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับพระเอกคนในห้วงอดีตลง เพื่อที่จะได้ไม่มีพันธะอะไรติดค้างกัน ถ้าในอีกสามปีข้างหน้านายเจอฉันอีกครั้ง ให้ทำเป็นเดินผ่านไปเลยนะไม่ต้องสนใจ และกงยุนก็อวยพรเขาทิ้งท้าย ว่าขอให้เขาประสบผลสำเร็จกับเส้นทางที่เลือก พอพูดจบเธอก็เกียมตัวจะเดินหนี แต่ก็ถูกพระเอกในห้วงอดีตรั้งไว้ด้วยคำพูดที่ว่า ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วย ถ้างั้นเราไม่ควรมาเจอกันที่นี่สิ ผมอุตส่าห์ตั้งตารอ วันที่เราจะได้เจอกันในอีกสามปีข้างหน้าแท้ๆ กงยุนไม่เอ่ยปากโต้ตอบอะไรทั้งสิ้น และเลือกเดินหนีออกมาจากคาเฟ่นั่นอย่างเงียบๆ ระหว่างนั้น รุ่นพี่จังมินก็โทรมาแจ้งเธอว่าพบอึนซอแล้วนะตอนนี้อึนซอโดนพวกเด็กเปรตลากไปหยุมพร้อมกับน้องซอกแท เมื่อกงยุนทราบเรื่องแล้วก็ไม่รอช้า รีบตรงไปช่วยสองคนนั้นจัดการพวกเด็กเวรจนมันราบเป็นหน้ากอง ก่อนจะพูดทิ้งท้ายกับน้องแว่นเผื่อไปในอนาคตว่า
ฝากดูแลอึนซอด้วยนะจ๊ะ
ทำเอาเพื่อนๆในแก๊งที่ได้ฟังถึงกับหลุดขำกาก เพราะพวกเขารู้ว่าน้องแว่นแอบชอบอึนซออยู่ หลังจากนั้นไม่นาน กงยุนก็ได้รับแจ้งจากผู้เป็นแม่ว่า เธอพบตำแหน่งของพระเอกคนปัจจุบันแล้ว เขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสำนักทรงของเธอนักกงยุนได้ยินดังนั้นก็รีบไปที่นั่นทันทีตามที่แม่บอก และเธอก็เจอเข้ากับริบบิ้นปริศนาชิ้นหนึ่งข้างทาง เธอคิดที่จะเอื้อมไปหยิบมันมาตรวจสอบดู แต่ระหว่างนั้นไม่ทันได้ระแวดระวัง จึงเผลอตกลงไปในอุโมงค์ใต้ดินใกล้ๆอย่างไม่รู้ตัว ระหว่างนั้นก็มีเสียงใครบางคนสวนกลับมาเป็นระยะระยะ พอกงยุนหันไปดูก็พบว่า เขาคนนั้นคือพระเอกที่เธอตามหาอยู่นั่นเองกงยุนไม่รีรอ รีบเข้าไปสวมกอดพระเอกด้วยความคิดถึงสุดดวงใจ พร้อมกับถือโอกาสนั้นสะสางเรื่องที่ค้างคาระหว่างทั้งคู่ไปด้วย นายคิดจะไปจากฉันจริงๆหรอ แล้วเรื่องที่นายบอกแม่ฉันว่าจะจบชีวิตตัวเองเพราะฉันล่ะ สรุปมันยังไงกันแน่ พระเอกทำหน้างงๆและบ่นว่าก
รู้พูดตอนไหนฟระ
กงยุนเลยทบทวนความจำให้เขาเป็นช็อตๆ ตอนนั้นเจ้าตัวเลยได้รู้ว่าคนที่ให้คำปรึกษาเขาในตอนนั้นคือแม่ของกงยุนนั่นเอง
อุ๊ย เขาได้เจอแม่ยายมาก่อนเหรอเนี่ย
พระเอกบ่นพึมพำไปด้วยหัวเราะชอบใจไปด้วย ไม่ยอมตอบคำถามที่กงยุนถามแต่อย่างใด ตอนนั้นกงยุนเลยเกิดอาการโมโหและคิดจะทิ้งเขาไว้ที่นี่ซะ และเธอก็พยายามงัดวิชาที่ร่ำเรียนมาปีนป่ายหนีไปจากที่นี่ ระหว่างนั้นพระเอกพูดขึ้นมาว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าจะทิ้งไปน่ะไม่ได้หมายถึงเธอ แต่หมายถึงดนตรีต่างหาก ส่วนไอ้ที่บอกว่าอยากจบชีวิตตัวเอง อันนั้นเป็นเพราะเขาอายที่ตื่นเวทีตอนจะเดบิวต์ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกงยุนเลยแม้แต่นิด กงยุนยิ้มแห้งๆและถามพระเอกต่อว่า แล้วเขาไปไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้นี้ พระเอกก็เล่าให้เธอฟังว่าคืนก่อนแต่งงาน เขามาเยี่ยมแม่กงยุนหวังจะเอาแชมเปญมาฝากท่าน แต่ระหว่างนั้นดันเดินหลงทางและมาโดนพวกเด็กเปรตแกล้ง ด้วยความที่เขาตกใจและไม่ทันได้ระวัง จึงเผลอตกลงมาในอุโมงค์ด้วยท่าผิดๆเท้าก็เลยพลิก เป็นเหตุทำให้เขาต้องมาติดแหงกในนี้อยู่หลายวัน ซ้ำร้ายไปกว่านั้นอาหารก็ไม่มีติดตัวมาด้วย แต่ในความสิ้นหวังก็ยังมีแชมเปญของแม่ยายอยู่ พระเอกก็เลยซดแชมเปญนี่แหละประทังชีวิตไปวันๆ ระหว่างรอคนมาช่วยก็ดีดกีตาร์ปลอบใจตัวเองไปพลางๆ
ชีวิตรันทดชิบเป่งเลยลูกพี่กรู
จากนั้นพระเอกก็เล่าให้กงยุนฟังอีกว่าหลังจากงานเลี้ยงคืนนั้นจบลง มีค่ายเพลงชื่อดังแห่งหนึ่งติดต่อมาหาเขา อยากจะให้เขาไปร่วมงานด้วย ตอนนั้นฉันชั่งใจอยู่นานมาก ว่าจะกลับไปร้องเพลงเล่นดนตรีอีกดีไหม แต่พอได้มาติดแหงกอยู่ที่นี่หลายๆวันฉันถึงได้รู้ว่า ถึงแม้ฉันจะขาดดนตรีไปฉันก็ยังอยู่ได้ แต่ถ้าต้องขาดเธอไปฉันอยู่ไม่ได้ ประโยคนี้ทำเอากงยุนถึงกับเขินหนักมาก จนเผลอพลั้งมือไปตีขาข้างที่พระเอกเจ็บอีกรอบ
เออ
หลังจากนั้นไม่นาน แม่กงยุนก็ตามหาทั้งคู่เจอและช่วยออกไปได้ในที่สุด และภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล ระหว่างที่รอพระเอกตรวจอาการบาดเจ็บที่ขา สองแม่ลูกก็มานั่งปรับความเข้าใจกันกับเรื่องในอดีต ผู้เป็นแม่เอ่ยปากขอโทษลูกด้วยความรู้สึกผิด ที่เคยขัดขวางไม่ให้เธอไปเป็นทหารเรือ ตอนนั้นแม่เอาแต่ฝันว่าแกอยู่ใต้น้ำ พ่อของแกก็จากไปที่นั่น แม่เลยไม่อยากให้แกมีจุดจบเหมือนกับพ่อ แม่พูดประโยคนี้ไปด้วยพลางน้ำตาไหลไปด้วย ส่วนมืออีกข้างก็กุมมือลูกสาวที่เหลืออยู่คนเดียวไว้แน่น ทำให้กงยุนสัมผัสได้ถึงความรักความห่วงใยที่แม่มอบให้ เธอจึงไม่ติดใจอะไรกับเรื่องในอดีตอีกต่อไป ตกดึกในคืนนั้น กงยุนตัดสินใจกลับไปที่คาเฟ่อีกครั้งเพื่อบอกลาทุกคน ในขณะเดียวกันทางฝั่งของคุณยาย ก็ได้เจอกับพี่ชายที่พลัดพรากอย่างที่หวัง โดยมีเจ้าของร้านเป็นผู้ทำให้คำขอของเธอเป็นจริง แม้การพบกันในครั้งนี้ของทั้งคู่ จะเป็นคนละช่วงเวลาก็เถอะ แต่อย่างน้อยคุณยายก็ได้รับรู้ ว่าพี่ชายหนีเอาตัวรอดมาจากค่ายกักกันได้อย่างปลอดภัย สิ่งสุดท้ายที่เธออยากฝากให้พี่ชายในวัยหนุ่ม คือคำอวยพรประโยคสั้นๆที่ว่า ขอให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพแข็งแรง อยู่ให้อายุเกิน แปดสิบ ปีให้ได้ล่ะ แล้วสักวันหนึ่ง น้องสาวคุณจะไปหาและเล่าเรื่องทุกอย่างที่คุณพลาดไปให้ฟัง หลังจากสิ้นเสียงประโยคนี้ สองพี่น้องที่อยู่คนละช่วงเวลาก็ได้ลาจากกันไป ส่วนพระเอกของเรานั้น หลังจากงานแต่งครั้งที่สองระหว่างเขากับกงยุนผ่านพ้นไป เขาก็ตัดสินใจรับข้อเสนอและร่วมงานกับทางค่ายเพลงที่ติดต่อมา โดยมีกงยุนภรรยาสาวและเพื่อนๆ คอย support และให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ส่วนคาเฟ่เหนือกาลเวลานั้น ก็ยังคงเปิดให้บริการลูกค้าที่เข้ามาพร้อมปริศนาและเรื่องราวของตัวเองเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรื่องราวของคาเฟ่นั่นเป็นมายังไง และไม่มีใครรู้ว่าคาเฟ่นั่นจะหายไปเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ที่รู้ๆคือ ลูกค้าคนถัดไปของทางร้านอาจจะเป็นคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ ถ้าหากคุณมีโอกาสได้ไปยังคาเฟ่ลึกลับแห่งนี้สักครั้งหนึ่ง คุณคิดว่าคุณอยากจะเจอใคร และภาพยนตร์เรื่อง Cafe Midnight ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงาน ได้ทำในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆอยากฟังแอดสปอยเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังสปอยอย่างมีความสุขนะคะ